สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล นอกจากภารกิจหลักในการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ยังมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านพลังงานด้วยนวัตกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU โครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัล โดยทั้งสองหน่วยงานจะร่วมการศึกษาแนวทางในการบริหารจัดการพลังงานและการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือ Solar Rooftop ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดพร้อมนำ Digital Platform มาประยุกต์ใช้งานในองค์กรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานไฟฟ้าและตอบสนองความต้องการด้านพลังงานในภาพรวมของประเทศ หลังจากนี้ PEA และการทางพิเศษจะเริ่มศึกษาเส้นทางพิเศษหรือทางด่วนต่างๆและพื้นที่อาคารสำนักงานเพื่อนำร่องเปลี่ยนแปลงระบบไฟฟ้าเบื้องต้นจะเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED กับไฟนำทางส่องสว่างบนทางด่วนและติดตั้ง Solar Rooftop บนอาคารสำนักงานของอาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษและศูนย์ควบคุมทางพิเศษคาดว่าผลการศึกษาพื้นที่ที่เหมาะสมจะแล้วเสร็จภายใน3เดือนและเริ่มดำเนินการภายใน2ปีหลังจากนี้ ทั้งนี้ปัจจุบันการทางพิเศษมีต้นทุนค่าไฟฟ้าประมาณ168ล้านบาทต่อปีเชื่อว่าภายหลังดำเนินโครงการในครั้งนี้จะทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงเหลือ117ล้านบาทต่อปีหรือลดลงประมาณ51ล้านบาทต่อปี
รูปแบบการลงทุนมีหลายอย่างนะฮะหนึ่ง น่าจะเป็นการทางลงทุนเองก็ได้นะฮะหรือว่า เป็นการที่มี investor มาลงทุนก็ได้แต่ส่วนที่ประหยัดได้ก็เรียกการ share saving อ่ะ share saving ส่วนประหยัดของ investor ก็ได้ไปส่วนหนึ่งการทางก็ได้ส่วนลดส่วนหนึ่งก็ขึ้นกับเวลา 5 ปี 6 ปีแต่เราศึกษาเบื้องต้นบนโครงการ 6-7 ปีก็คืนทุนละ
ต้องพยายามหาทาง ลดต้นทุนตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งทางกฟภ.เนี่ยก็จะมา fill in ตรงส่วนนี้นะครับ และผมเองก็มีความมั่นใจนะครับ แล้วก็เราได้มีการ ทำ research ตรงนี้มาพอสมควรก็กฟภ.ก็คือหน่วยงานที่ดีที่สุดนะครับ ที่ การทางพิเศษจะหาได้ณเวลานี้นะครับ
นอกจากการติดตั้ง Solar Rooftop รวมถึงการจัดการพลังงานไฟฟ้า PEA ยังมีการตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าและบริภัณฑ์ต่างๆเพื่อป้องกันเหตุขัดข้องของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะชำรุดเสียหายอีกด้วย นอกเหนือจากความร่วมมือกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยในครั้งนี้แล้ว PEA ยังมีความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆอย่างต่อเนื่องในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งทางด้านการประหยัดพลังงานและการใช้พลังงานทดแทนนำมาใช้ภายในองค์กรเพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุลขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ